Ôi! Ủa nhìn đấy, pét thế hả? Ờ... nhìn nó, pét thế hả? Ờ... dạ vâ đi! Tựa cha... ừ... À... Ủa chàng này phó ôm cho đi! Ôm cho đi, ôm cho bác đi, ôm cho bác đi! Ôm cho ôm đi! ôm đi, ôm đi! ôm đi, ôm tát <tương horizontally> เด่อก็แหวว้าวมินิที่กินมะลูกกินปลายมานหนึ่งเลยเอาตัวทางอันมันอ่อนกัดเองก็ได้ดอกคุณคุณกัดเองได้อยู่กัดเอาลูกจะมีให้กินหมากม่วงกับดูจดจดอดๆให้แม่ได้อ <laughs> ะนะ <laughs> ลิ่นพ่อมกินกัน หมักม่วงน้อยก็พอดีครบโพพี่น้องเนาะพอดีอยู่พอดีกินเอาอย่างใดก็ขอกราบทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบิร์ดสุขสู่คนพี่น้องเลยเนาะการมาพบมาพ่อกับซองของพอน้องมินนี่แชนแนลคือเก่าพี่น้องเนาะเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยนี่เป็นเธอเนาะสบายดี ตัวเจ้าเออแช่พออุ้มอยู่บ้านนี่ฮะอืมแช่พออุ้มอยู่บ้านนี่ฮะคือห้องกีกี่อยู่วะฮะพอมาแต่หาใช่อากระแตบหนูพี่น้องเนาะห้องกีกี่อยู่อยูไปหละอ้าชูอยูไปหละโอ้โอ้เจ้าเจ้าเจ้าเอาดิบอะไรเอาดยบอะไรเอาดิบอะไรตัวนี้

ห้องกิ๊กกีเยอะไอ้คนจืดมิจ๊ะพากันแบกกันไปเนาะพี่เนาะเห็นเกลือกันเกลือกอย่งได้โอ้ยคนถึกอ้าวถึกแบกบ่ห้องกิ๊กกกะก้าอยู่คือนกแก้วในบ่เบิ่งหน้าน่ะคนขี้เดื้อ เดยทาไปเรองเมองไฟหองเก่งแท้ปเงเมืองเดไฟหองเก่งแท้อื้าบางมงมินี่รักซุกแล้จ้ะจะไม่อันตอยไปในตู้ไลาหมากเติบบางมงซุกเลยมงสุกไล่เติบแล้วบดเห็ดต่อแล้วอะ ส3 4 5ามสี่ห้าหกเจ็ดยังเจ็ดเซนยังเจ็ดเซนเจ็เนม่มออื่นบอกเลขพอเด้อื่นบอกเลขพอเด้บอก้วไม่มีนี่เคยีิได้ลังคาเพือนใหม่นั้นออโกเบนมาหนึ่งอโกเบนอย่าจื่นเลยอย่าจื่เลม่เอ้ยเป็นพอจะบิดเนี่ยอย่าจื่นเลย ไปนั่งไปพอพอพอคือหิวเขาวห้องกว้างเยอะได้ม่ถอยยงับน้ำจาน้ำ้วก็กินเลยสมัยเห็ดแกงปลาบากหรือว่าปลาตะเพียนนั่นเองผลมาผ่อพายหย่อนแฮ่ๆน่แน่เวยนะเบ้งนี่ผลงานนี่เอาลงมาดึกถิมนี่นะให้ดินแล้วก็มาดึกถิมนี่นะนี่ดึกฮิโบร่้ย

อาเทศไม่ก่อนนะโมตราชพักบัตมาจัมปุระจอืรโอ้ตรงเทศก่อนนี่โอ้ไม่จิกกี้ไมนจิกกีเพียงโอ้ไม่จิกกี้มม่จิกกีเพียงวงหนานะเช่อมาเป็นยังชัดนะเออตัวเมตัวมย่อไหมล่คนคีดดื้อนี่นะบ่ห้องก็กี้ก็กล่าอยู่วะอาไอ้แค่นับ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 เป็นแค่นับเบิ้งมกินมือนอเบิ้งเบิ้งเบิ้งนับนับนับเบิ้ง เขียวเหมืนกับดะซสองเด่นหนึ่งนี่สองสามนี่สี่เนมฮาเนลิ่นในนั้นนะเจ็ดแปดเก้าสิบอตัวมือตมือตัออยากได้แนวลินยาได้น่นโอ้บ้าไงอยากไิ้เนลลินลินโอเคาะรองบองแปงมักเคาะเนวมันดังๆนะ เบิ่งฟึ่งฟึ่งบ่ช่างมากเนาะนน้ััดงช่างมากนะแม่แน่ยังป้งเพี้ยนชิ้ลงเนาะเบิ่งส่งจนใครกระปุกระปองมาจ้พอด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 เบิ่งเบิ้งเบิ่งพอดยี่ห้อพอดเนี่เบิ้งเบิ่งเบิ้งเบิ่งเบิ้งเบิ้งเบิ้งตาตึงตึงนี่ยังมุดเห็นตาตึงตึงห้องแม่แม่เสียงนะแจ้งเสียงในห้องแม่นะห้องแม่ค่ะคานหาไม่เถ่าผู้ใด อย่างเอินมาถาวรเป็นอะอยากได้โทรศัพท์เลยค่ะไม่หนุกเลยเป็นเนื้ะบ้าหจืดเลยวะอยากได้โทรศัพท์บอได้บรินได้คุเดนินโทรศัพท์ดีตายง่ายปลาดุงบนที่นี่นางดองเนี่ยออ เอาเสียงคนนั้นคือแม่หน้อยนี่บม่ได้หายได้ท้งห้องเอาแล้วเพ็ดหนายี่งหนายึงอยอะตาไม่มีโอ้ยเสียงแก้วแท้เด้โอ้ยเสียงแก้วแท้เด้เโอ้ยอยาเอาเลยอย่าเลยใส่พอโอ้ยตินะตีนะเป๊ะเป๊ะตีน่ะหมดเลยไ่อยากให้อุ้ม อยู่บ่หรออยู่บ่อยู่บ่เนี่ยนี่ผูกไว้คอยน่อยนี่ผูกในเสาฝตอนเสาแล้วผูกนไว้เนี่นี่ฝั่กรดิ่งเดียวเนขาดบิ้อี่น้องแล้วขาดบไรรองนะมจ้เยกไปของอเอาไปวะนี่ไปใชบ่ขาดอีกหุยหุยหุย่ขากอีกวนี่หุยหุยหุยเห็นแนะเอ้ไม่เท่ากันเลยน้าไม่เท้ากัน้อำคำเลย จำคำแล้วก็บบคอยอยากอยู่ได้ทังพอกับบคอยลิ้นจืดกับเว้นหัวคำมาแล้วบคอยลิ้นบุคคลอยู่ใช่สัตว์ไห้เพิ่นมูซ่านี่็นั่งจนเหือเปียกมดนม่อยากพานั่งกูนั่งก็บม่ได้บออยังไงพะโลคนคิดเดอร์นี่มักให้เล่นทุกคน อันนี้กันแลนแล้วก็อาบะเสียงหัวมักให้ยอกคนวายอกแล้วก็หายเขี่ยนะสั่งเด้เด้กคันยายอกแล้วก็ยุดเราได้ หมัหมนะวกเนอนตัวซออนเลยหมากใหญ่เลยเด้เนี่ยเออ,อ,อ,อยังไม่ขอตาหน,น่อยเออปีก่อนนะ่ะบอตาอีเหี้ยมาจุบม่วงฉันปีก่อนน่ะบอตาเอาแจ๋อมากัดกินในหมากอ้ยจื่อบอหมกห <L> ม่วงก็ซอกระพวมมันใหญ่พอดิกินสมเฮ้ยบรรยากาศวันนี้กะฮอนเอาอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง เป็นทุก oh. คนสิโต๊กเนี่ยไปฟ้องหรือไปไปกินมู๊บปะกินมูบปะซื้อน้ำ oh. อันบอเวียดแล้วก็เพิน oh. ่นแถมให้เอามาแบ่งกันกินเป็นกระสอบเนาะหมามากใหญ่หนึ่งทุกคนเอามาให้ยน้ำล,งลังนะเปิดปูเปิดโซนโมปอดซานผิดมันชีกรอบๆแล้วก็ในมันบอไลายแต่ว่ากะมันน,มานานะกกกกปลูกก,กกินอเองนะบอไดใส่คุยไลใส่แต่ตอนเป็นเบียร์ปลูกแล้วก็เหลวเลยเนาะ บึง้งไปเอามาหายก่อนสกินอยู่นี่บอว่าทีด่ดินยาไม่เย็นนี่เนาะพี่น้องหมกโมทีอันซื้อน้ำโมเวียแล้วก็เพิ่นแบ่งให้มันกินนะได้ประมาณสิบประมาณสสามีาพาไปล้วสองมาอันนี้จะเอาไปบ่อตายกินเนาะศษตู้เย็นๆน,น,นะสามีกะสะมีอะไสิบบอคอยพานแบบแบบเปลือกเปรือกอะ อันอยากให้มันได้กินตู้ถ้ามีแต่จะมีพาเครื่องนาวเขาแล้วก็พาเป็นเตียงอ้าว้ายคิดนะวะก้ยตาใสแท้เฮ้ยตกมือตกมือเบิ้งเบิ้งอยากบุหรอกเบิ้งพอยซีเมืเบิ้งนี่เบางมาตกแล้วตัดเลยแล้วก็เลยว้าวว้าวมินิที่กินบุลูกกินปลายมาหน่อยนึ่งเลยเอาตัวทางอันมันอ่อนกัดเองก็ได้ดอกคุณกัดเองได้อยู่กัดเอาลว จะม่ให้กินมัม่วงกับดูดจดจอ้แม่ได้นะหลินพ่อมกินกะเออเป็นเย็นแน่แน่เย็นเขียวบ่หรอ,อ <laughs> โด,ดนน้ำลายใช่ <laughs> กินมังโม่มินนี่กินมังโม่ไงนี้ <laughs> บ,บ่หรอเออแซ่บปะแซ่บปะอ้ยเย็นชื่นใจอากาศรา้อนๆนะพี่น้องพามังโม่มมเย็นๆใส่ตู้ แอมนอ้ก็อยากแต่งมมกับลูกสาวให,ให้ดูทั้งพี่ <ไง S 1> มัน,มนพี่ให้กินทางปลายแหลมตัวพี่ทางนั้นมันมีแต่ข้าวเนาะเอามันยังมาหวานโอ้ย <laughs> โอ้ยล <laughs> ูกกินลิ่นอยู่ทางอยากกินให้ดีเอาทอมแรงลูกนะอืมเออด,ดงงูกินาา้าเย็้นตุปากเป็นดูด้วหลูกกินบดไดตแล้วต้ฮิดปุ้ย กินพรอมลิ้นพร้อมมันีดดูดแด่จักได้กินบ่ได้กินทังดูดซบป่ะนะเอาผมเหมือนอือแจ่บบลูกอาก้อยเต้นพอมได้กินมีคนามสุขกอลีเลยกินแล้วก็เต้นพร้อมกอสร้างคุนคิดดอน้อยเี่แจ่บบลูกไก่ชอดวันเกิดเผนเนาะอีกอ่า เดือนปลายเมื being, so ่อเดือนนี้ก็ห่อนแล้วหลังสงการวันที่สามสิบเดือนสี่เต็มหนึ่งปีปีเต็มใหดกระปวดอยู่ว้าวก็ะชดปีแล้วบ่นี่ครบหรืลยังวะโมเลก้าดะครบซื้อกินน้ำมาหนาแล้วกินยังกับบุเป็นเมื่อชดปียังกินนั่นกินนี่น้ำมูกบุเป็นอยู่พอดีแต่ๆเดลีอาจะซื้อว่ัชิญัเกินบ่ปบอนเขาเขามาเนี่ยกินง่ายแต่นมอย่าให้ลูกกินทางโตกัดเลย เล้วมันจะมีน้ำม,มัน,อนโอ้ยลูกกัดเองนะยังมีเขียวอยู่เนะ <c oughs> า,งาะง่วงๆหรอกเอองม่งมงๆกัดเองไปกินจิปาคอกสิเอาไปนี่ไปแย่เห็นเองก๊อปๆก็ได้กินแล้วหนามเจ็บเพื่อนไอ้ย้อยวห่หรอกไม่ละ่ะอยากบ่ายเพื่อนน่น เพิ่์นะกิ้งดิ่นหมากมันเว้นนี่นะอันกิ้งหมกโมลินออมเพลอนเลยอืมอ้๊มเขีบกินกันยืดยืงอยู่มาเกี้ยงพูดเพิรนกินค่ะพอเพิรนกินลายเดือนมาเลยเนี่ยทำเกี้ยงนะดูดจอดๆเอาเลยแหม่พอนแล้วทวงแล้วกูดกูดยังอืมขุดของเราดิบละแดงยุง เอาจะมีมีแต่ทิมให้ไก่กินแบบนี้นะกราบมานาปแล้วเชียร์อันเก็บแพงวัวเราจะมีให้ไก่กินก่อนไก่ตอดกินจนเวิร์ดดีเดนนี้มันนะเด้อแต่กราบมาเลยอ่ะสดฟิวแหงให้ลูกอ่ะอ้าวปากมันงาบอยู่อืมพอกันเลเหี้ยจะลูกจะเด้ออื้มเบิ่งในปากลูกนะกระเจ็บกระเจ็บนะอื้มสงแสบแห้งท์เนาะ ลูกก็กินค่ะกินแน่แค่นี้ไะมันก็ยังมีลายหมากอยู่นะแต่มันแซ่ดมาไม่นี่เนาะมันเกาะผักได้เพี่วหมกโม่บรได้ใส่อันวิรายนะเกาแบบธรรมชาสตร์บริวารแห่งป่านไั้นตอนข้าวไมให้ไก่กินเนาะอืมมีออื่นไก่กระจิกแล้วมันเข้านอนมาเลย้อเนาะตัวมือรู้เปล่าหนิตัวมือผูบ่นเสร็จมือผอกะตัวมือ

ติดคือคนกินไดลายไดบวนปากนะกินน้ำไดเดียวกับบวนเยอละ้วนกนดื้อกัดื้กันดื้อกันดื้อกันดื้อกันดื้ดกันดื้อโยโยโย่อะดรเวลาจากไปได้อะบ้วนดกินอะไรเน่ามาเด้กินแล้วเพิ่งแบบหมาลุ้มนก่อน ไปบายก่อนเด้ออลาเอ้เออบายบายก่อนเลเออบ๊ายบายบ๊ายบายนี้มากินบัหมูอยังยกระบกระแจบอยู่โอเคพี่น้องเนาะได้ได้ขอโตจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อนะอสวัสดีสวัสดีสวัสดีพลอ่าจ้าสวัสดีบ๊ายบายบ๊าย